สวัสดีครับ ผมชื่อปาล์มช่อง mayuree เอ่ออะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ผมผมขอโทษด้วยเลยที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเลย นะฮะค่ะใครที่ที่ดูอยู่ขอโทษด้วยครับ ผมไม่ได้ลงคลิปนานเพราะเพราะว่าเปิดเทอมครับ ใช่ ทุกคนอาจจะ มีเปิดเทอมกันแล้ว หรือไม่ก็บางคนปิดเทอมอยู่ ก็ ใครที่เปิดเทอมแล้วขอขอให้สอบได้นะถ้าถึงวันสอบแล้ว ใครเคยไปงานศพแล้วแบบ ได้ได้ เยอะหรือได้น้อยน้อยแบบอย่างนี้บ้างครับ ใครได้เยอะขอคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถึงผู้ติดตามผมจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่แต่ก็ถ้าในอนาคตมีคนติดตามเยอะก็ อาจจะได้เยอะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณครับ